อย่าให้เสร็จ กินยั่วแล้วค่อยไปดูวิธีทำ <laughs> หืมหืม รู้สึกผิดต่อวิวโยคะบ้างไหม <coughs> เวลานี้มันใช่ไหม
อ่า เรามาทำหมูกรอบกันดีกว่านะ นี่ ก็ ล้าง ก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะ นี่เลือกมา อันนี้ค่อนข้างโอเคหน่อยนะ มีเนื้อหนังบางส่วนไขมันบางๆหน่อยนะ แต่ว่าดีสุดได้เท่านี้หาแล้วอ่ะ มันไม่มีอ่ะ ประมาณนี้เนาะ กินคนเดียวก็ ไม่ต้องทำเยอะ เดี๋ยวเหลือ อันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบสำหรับเด็กหอทำได้ ไม่ต้องอยู่บ้านก็ทำกินได้นะ เด็กหอก็ทำได้ นี่ ล้างล้างล้างให้สะอาดนะ ระหว่างล้างเราก็ต้มน้ำเดือดไว้ อ่า ต้มน้ำไว้ อันนี้ล้าง เมื่อกี้เราล้างไปบางส่วนแหละ อ่า เรียบร้อยนะ นี่ไม่อยากกินก็แล่ออกไปก็ได้นะ มันจะนุ่มนะ ก็ระหว่างเรารอน้ำเดือด แล่ส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป ระหว่างล้างเราก็เปิดน้ำต้มไปด้วยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ มันจะทิ้งไป ห้ามกินเยอะใช่ไหม ตรงนั้นเดี๋ยวทอดให้มันแห้งๆเลย เดี๋ยวเราต้องต้มนะ ก็อันนี้จะเต็มหม้อไปหรือเปล่า ตัดครึ่งแล้วกัน ตัดครึ่งต้มแล้วกัน สูตรนี้คือแค่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะ หม้อทอด เด็กหอมีไว้ ก็คล้ายๆเหมือนมีไมโครเวฟอะเนาะ พวก Shopee อะไรอย่างเงี้ย มันเกือบพันอะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยก็ซื้อได้แล้วนะ นี่ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรารอ น้ำเดือด ก็ไปต้มเลย น้ำเดือดแล้ว ชุม ให้มันท่วมหนังนะ ให้มันท่วมหนัง ติดติดกันหน่อย อ่า ให้มันท่วมหนัง ปล่อยต้มไว้สักสิบนาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันโอเคหรือยังจ้า อ่า ครบเวลาสิบนาทีแล้ว เราย้ายถิ่นฐานของหมูออกมากัน อ่า ชิ้นใหญ่ๆ หงายหน้ามันขึ้นมานะ
บ้างบ้างบ้าง ไม่ใช่บั้งไฟ เราบั้งหมู อืม ต้มไปต้มมาไขมันนี่ใหญ่อยู่นะ บ้างบ้างบ้าง เฮ้ยลืม เราต้องจิ้มก่อนก่อนเราต้องจิ้ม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  จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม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  ถ้าจิ้มทั้งก้อนมันจะจิ้มง่ายกว่า จิ้ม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  ทาเกลือ ก็บ้างต่อนะ
มือบังไหม กล้องอ่ะมัน อ่า ผ่าต่อ เด็กหอก็ทำได้เห็นไหม มีชามสักใบหนึ่ง เราก็เด็กหอเหมือนกัน นี่นะ เกลือเรียบร้อย กีทาเรียบร้อย ก็น้ำข้างล่าง เดี๋ยวเอาน้ำส้มสายชูทา ดูแล้วเราก็ คว่ำมันลงไปกับน้ำส้มสายชูผสมเกลือด้านล่างเนาะ นี่ แช่นางไว้สักสิบนาทีนะ
อ่า ครบเวลาแล้ว เราก็นำมันลงหม้อเลย
นี่ เอามันมาอิงกันดีกว่า ตึ๊ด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  หรือเอียงข้างดี เอียงข้างก็ได้มั้ง เดี๋ยวมันไหม้มันก็ต้องเอียงอยู่ดีอ่ะ อ่ะ ไว้อย่างนี้นะ มีตะแกรง ล้างมือก่อน
ดันเข้าไป อึ๊บ เราใช้ยี่ห้อทีฟาลนะ ก็หมุนไปเลย สามสิบ นาที แล้วก็ไฟ สองร้อย สุดพอดี ครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน เสร็จแล้ว ลุ้น เฮ้ย หน้าตา ดูดีมาก มาแวว มาแวว คือไอ้ตรงที่มันมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้น้ำมันเต็มกระทะเลย ไม่ใช่กระทะหม้อทอด หม้อทอด เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย นี่ไง อยู่หอก็ทำได้ ไม่นานด้วยนะ แบบว่าไม่ ไม่ต้องมานั่งตากแดดวันนึงอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้กินเนาะ พอดี ลืม เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เฮ้ย อือหือ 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 ช่ำๆจ้า ช่ำๆจ้า น้ำลายไหลกันไหมอ่ะ หั่นอยู่นี่ยังน้ำลายไหลเลย โอ้ย ใช่เวลาไหม นี่ เมื่อกี้ตอน เอ่อ ที่ปล่อยมันทอดในหม้อทอดอะนะ มันก็แบบปุปะปุปะอย่างนี้เลย ตกใจ <laughs> แต่มันไม่ได้เป็นไรนะ มันก็อยู่ในหม้อก็เลย เออ ปล่อยนางไป แล้วก็ดูทีวีเล่น Facebook ไปนะ ระหว่างรอ ดู YouTube ช่องเราไป Nuchchu .R เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เสียง ได้ยินเสียงไหม ก็คือบั้งไว้แล้วไง มันก็หั่นตามบั้ง แต่อย่างที่เนี่ย ปุปุ ขอชิมชิ้นหนึ่งแล้วกัน แบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นให้เสร็จก่อน ได้ไม่เลอะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า my god กรอบนอกนุ่มในอ่ะ เออ เออ ต้องฟังเสียงนะ เดี๋ยวนะ ดีงาม เดี๋ยวไปกินให้ดูจริงจัง ใส่กล่องก่อน อืม อร่อยมากอ่ะ หยุดไม่ได้แล้วอ่ะ อีกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เด็กหอก็ทำได้ ถ้าอยากกิน ไม่ต้องไปนั่งตากแดดอะไรแล้ว ให้วุ่นวายนะ ไม่ต้องรอนาน ทำแล้วได้กินเลย แค่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน ไม่เลอะเทอะ แล้วเราก็กินกันหมด <laughs> ยังไงลองไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ ง่ายมากเลย นี่เป็นครั้งแรกของเรา แล้วก็ ดีเลย เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกินอีก ข้างในคือนุ่มอ่ะ ไอ้ข้างในเนี้ยมันนุ่มอ่ะ สุกด้วยนะ แล้วก็นุ่ม ข้างนอกกรอบ ดีมาก จ้า ไปลองทำตามกันดูนะคะ ตามคลิปเลย แล้วก็ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย ไม่ชอบก็กดด้วย ได้ ไม่ชอบก็กดได้ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ กด Subscribe นิดนึง ยอดน้อยมากเลย ค่ะ ก็ตอนนี้ตกงานด้วยนะ แบบว่า เออ ช่วยกดเป็นกำลังใจกัน หน่อยละกันนะ จ้ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ฝากเพจคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu ด้วยนะคะ เอ่อ Facebook Fanpage ลองเข้าไปกด ไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้เลย เราจะมีอะไรดีๆมาลงไว้ให้เพื่อนๆทุกคนจ้ะ ลากันไปด้วยชิ้นนี้ มีอีกนิดหน่อย แต่เดี๋ยวคงหมดแน่นอน อืม ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ไม่ชอบก็กดด้วยได้ ไม่ชอบก็กดได้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ กด Subscribe นิดนึง ยอดน้อยมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้ตกงานด้วยนะ แบบว่า เออ ช่วยกดเป็นกำลังใจกัน หน่อยละกันนะ จ้ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ฝากเพจคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu ด้วยนะคะ เอ่อ Facebook Fanpage ลองเข้าไปกด ไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้เลย เราจะมีอะไรดีๆมาลงไว้ให้เพื่อนๆทุกคนจ้ะ ลากันไปด้วยชิ้นนี้มีอีกนิดหน่อย แต่เดี๋ยวคงหมดแน่นอน เจอกันคลิปหน้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ติดตามที่ช่อง YouTube ได้โดย search Nuchchu .R หรือ Nuchchu รังสฤษฎิ์วงศ์นะคะ แล้วกดคำว่าติดตาม กดกระดิ่งช่องบนสุดจะออกมาในรูปแบบติดตามและกระดิ่งสั่นได้ค่ะ Facebook Fanpage คิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ กดถูกใจกำลังติดตามเห็นโพสต์ก่อนค่ะ Facebook ส่วนตัว search Nuchchu รังสฤษฎิ์วงศ์กดแบบเดียวกันเลยนะคะ TikTok และ Instagram search Nuchchu .R แล้วเจอกันค่ะ